ผ่าทางตัน liverpool นี่เป็นไง ดูมีสาระปะต้องเรียกว่าหนุ่ยกูรูนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง liverpool ในอีกแง่มุมหนึ่งแล้วกันนะ ปกติเนี่ยจะด่าอย่างเดียว ไม่ค่อยได้ชมเลยช่วงนี้เพราะว่ามันแพ้หนักเกินอ่ะเออก็เลยแบบว่าเซ็งๆกันทีนี้เซ็งอ่ะมันก็เซ็งแหละ แต่ว่าเราก็ต้องมามองแบบเข้าใจนะ มองถึงตัวปัญหาว่าเฮ้ย liverpool กำลังเผชิญอะไรอยู่วะทำไมทำไมมันถึงออกมาทรงนี้วะทำไมซาร่าแบบซาร่า drop ลงไปมากเลยอ่ะมันมันไม่ควรจะต้องเป็นขนาดนี้หรือเปล่า ข้อแรกเลยเนี่ยของปัญหาเนี่ยโอเค อย่างที่เคยได้พูดไปนะครับว่าปีนี้ liverpool อ่ะเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ การที่คุณเปลี่ยนค่อนทีมอ่ะเออประมาณแบบ เจ็ดแปด คนประมาณเนี้ยมันก็เลยทำให้แผนการเล่นหรือว่าความเข้ากันของกลุ่มนักเตะเนี่ยมันมันน้อยลงไป แล้วประเด็นคือไอ้ตัวนักเตะใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นตัวจริงทั้งนั้นเลยไงเออเพราะฉะนั้นเสาหลักของของตัวทีมเนี่ยมันก็จะเหลือน้อยลง ความเข้าใจต่างๆ มันไม่ใช่แค่แบบว่าเข้ามาหนึ่ง week ซ้อมด้วยกันสอง week แล้วจะเข้าใจเลยมันมันไม่ใช่ ฟุตบอลมันมีมันมีมากกว่านั้น มันถึงต้องมีคู่หูมีแบบมี sense ฟุตบอลที่ที่ต้องเข้ากันไงทีมถึงจะสามารถเล่นได้ดี คราวนี้โอเคไอ้ปัญหาเนี่ยเราทุกคนเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละ แต่มันจะมีทางแก้หรือเปล่าวะกับสถานการณ์แบบเนี้ย อืมเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปแบบทางแก้เนี่ยมาดูอีกปัญหาใหญ่อีกปัญหาหนึ่งแล้วกันของ liverpool ในตอนนี้โอเคเมื่อกี้เราพูดถึงตัวผู้เล่นไปแล้วใช่ไหมทีเนี้ยวิธีการเล่นอันเนี้ยสำคัญมากคือมันมันเห็นได้ค่อนข้างชัดนะว่าในปีนี้อาร์เนอร์สล็อตค่อนข้างที่จะใช้แผนของตัวเองมากมากๆเลยเออในรูปแบบของตัวเองอะอย่างปีที่แล้วเนี่ยยังผสมผสานระหว่างแผนของเจอร์เกนคล็อปนะที่แบบว่า pressing หนักๆเลยแบบ heavy metal อะไรเงี้ยทุกวันนี้สล็อตเขาลดลดตรงส่วนนั้นลงมาแล้วเน้นไปที่การแบบรักษา position เอาไว้เวลาเล่นเกมรุกเนี่ยถ่างออกไปเยอะๆเปิดพื้นที่ตรงแบบตรงกลางสนามให้มันเยอะที่สุดไอ้ตรงนี้แหละมันคือปัญหาเพราะว่าด้วยความที่ liverpool อ่ะเป็นทีมแชมป์เป็นทีมที่มีภาษีที่สูงมากไม่รู้แหละว่าคุณจะเป็นแบบแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นเชลซีจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่มาเจอกับ liverpool อะไรเงี้ยภาษีก่อนเริ่มเกมเนี่ย liverpool คือแชมป์เก่าเพราะฉะนั้นจะเป็นจะจะอยู่เหนือกว่าเสมอเข้าใจไหมทุกคนไม่รู้ผมพูดเข้าใจหรือเปล่านะทีนี้ไอ้ทีมที่มาเป็นแบบโอเคไม่ได้เป็นแบบว่าเหนือกว่าอะไรเงี้ยรู้ว่าตัวเองแบบว่าอาจจะแบบไม่ได้เป็นแชมป์ในปีที่แล้วเว้ยไม่ได้แบบว่าอะไรเงี้ยเราเล่นกับทีมระดับแชมป์อะเพราะฉะนั้นเราเล่นไปเลยโดยที่ไม่ต้องไปกังวลว่าเราจะแพ้หรือเราจะชนะเออนั่นแหละมันก็เลยทำให้ตรงเนี้ยหลายทีมมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นรับมากๆโดยเฉพาะทีมเล็กๆเนี่ยจะรับกันแบบเออพี่ไปยืนแบบตรงประตูเหอะไปยืนบังตรงนั้นอะไม่ต้องแบบว่าออกมาเล่นในแดนเราไม่ต้องแบบเล่นเกมบุกอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เกมรุกของ liverpool เนี่ยตื้อมากๆเพราะว่าคู่แข่งเนี่ยลงไปรับกันทั้งหมดแล้วก็มาเล่นเกมรับโดยเฉพาะเออใจคือมาเล่นเกมรับโดยเฉพาะแล้วรอสวนกลับอะไรเงี้ยซึ่งทีมที่บุกมันมันลำบากไงจะแบบว่าจะทำยังไงวะเจาะแบบไม่ใช่ว่ามันจะเจาะไม่ได้นะแต่ว่าการที่มีคู่แข่งมาตั้งใจมาตั้งรับอะมันการจะเจาะมันยากมากเพราะว่าเขาตั้งใจไงถ้าเขาไม่ตั้งใจเนี่ยเขาแบบว่าโอเคปล่อยบ้างยืดหยุ่นบ้างเออยังพอมีแบบช่องให้ได้แบบทำตรงนู้นทำตรงนี้ไว้อะไรเงี้ยเออแล้วสิ่งที่สำคัญเลยที่ผมแบบว่าเป็นอยากมาทำคลิปนี้เลยนะผมลอง มันนั่งดูดีๆนะว่ามันจะมีอยู่ play หนึ่งอะที่เจอร์เก้นคล็อปมักจะใช้กับลิเวอร์พูลมามาโดยตลอด แล้วก็ของอาร์เนอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะลดลงไปพอสมควร play นั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นที่จากฝั่งแดนของเราเลยนะครับจากแบบผู้รักษาประตูอ่าแล้วมันแตกต่างกันยังไง ฤดูกาลของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยทุกคนจะสังเกตได้ว่าผู้รักษาประตูเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเปิดแบบไม่ค่อยตุ้มตุ้มบอมบอมเข้าใจไหมเออส่วนใหญ่จะเป็นแบบโอ้โหออกบอลสั้นนะต่อบอลแบบโอเคแปะไปให้กับโคนาเต้แล้วก็แปะคืนมาแปะมาให้กับเวอร์จิลฟานไดฟ์ซึ่งบางครั้งเนี่ยการเล่น play เนี่ยมันเสี่ยงแล้วมันก็ก็ทำให้เสียประตูอยู่ก็หลายครั้ง แล้วทำไมเจอร์เก้นคล็อปถึงถึงยังเล่นในแผนนี้อยู่เพราะเจอร์เก้นคล็อปมองเห็นปัญหาหรือว่าลู่ทางที่แท้จริงในการรับมือกับทีมที่ตั้งรับแบบแบบนี้แบบที่ลิเวอร์พูลเจออยู่เนี่ยโดนแบบโดนสวนกลับนะบอมไปก็โดนสวนกลับมาเสียประตูกองหลังก็คือไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเราลอยขึ้นไปสูงแล้วไงพอลอยขึ้นไปสูงกดทางฝั่งแดนของเขาอะเออจะเห็นได้ว่าเวอร์จิลฟันไดกับโคนาเต้เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะคือไปยืนขึงเลยอะทีเนี้ยพอยืนขึงมันไม่มีประโยชน์ไงเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าสมมุติคุณจ่ายบอลพลาดปุ๊บอะโอกาสที่คู่แข่งจะสวนกลับอะมันมาได้เลยอะเออมันแบบว่ามันสวนปุ๊บเปิดพื้นที่วิ่งอย่างเดียวนะซึ่งก็ลิเวอร์พูลก็เสียในรูปแบบนี้มาแล้วนะอย่างที่เห็นในแมตช์ที่ผ่านมาคราวนี้ไอตัวแท็กติกที่เจอร์เก้นคล็อปใช้เนี่ยส่งบอลแบบสั้นๆมันเป็นเหมือนการขุดบ่อล่อปลาให้ทีมคู่ต่อสู้เนี่ยตายใจนะครับเอาตัวขึ้นมาไล่แดนในแดนลิเวอร์พูลมากขึ้นทีนี้พอพื้นที่มันเปิดเนี่ยมันจะเหมือนกับลิเวอร์พูลที่โดนอยู่เลยก็คือไอ้ตรงพื้นที่ข้างหลังเนี่ยมันจะเปิดกว้างออกใช่ไหมแล้วเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยน่าจะวางมาว่าไม่เทรนต์ก็โคนาเต้หรือฟันไดเนี่ยพอคู่ต่อสู้ดันขึ้นมาเพื่อที่จะขึ้นมาไล่บอลในแดนบนของเราคือเราเราไม่ต่อบอลไปไหนเลยนะเราก็จะต่อบอลอยู่ในแดนชิ่งไปชิ่งมาอ่าโอเคดึงดึงให้ผู้เล่นค่อยๆค่อยๆขยับขึ้นมาคู่ต่อสู้ขยับขึ้นมาพอมันมีพื้นที่เปิดปุ๊บเนี่ยโยนเลยตักเลยตักไปแบบไปในแดนแบบนู่นเลยแล้วให้ซาร่าหรือว่าให้ดิอาร์หรือให้ดาวินนูนเยสวิ่งแล้วก็ไปดวลกับผู้รักษาประตูซึ่งตรงนี้มันก็จะคลายปมบางอย่างได้แต่มันก็ต้องเสี่ยงครับอย่างที่ที่ได้บอกไปว่ามันก็ต้องเสี่ยงแต่เป็นการเสี่ยงที่แบบผมเชื่อว่าทำให้ลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยประสบความสำเร็จเออตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่มองเห็นแล้วก็ชื่นชมโคตรมหาบุรุษอย่างเจอร์เก้นคล็อปมากๆที่เข้าใจลิเวอร์พูลแบบทะลุปรุโปร่งเออมีความแบบเฮฟวี่เมทัลก็จริงแต่ว่ามองขาดมากๆแล้วก็ยิ่งพอมาย้อนดูในทุกวันนี้เนี่ยมันยิ่งทำให้เห็นว่าเจอร์เก้นคล็อปเป็นโค้ชอีกหนึ่งคนที่เป็นเพชรเม็ดงามที่ได้ผ่านมาสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับลิเวอร์พูลซึ่งถือเป็นเรื่องที่แบบสุดยอดมากที่ลิเวอร์พูลแบบว่าโชคดีนะครับที่ได้เจอร์เก้นคล็อปไปนะแล้วก็แฟนๆลิเวอร์พูลก็น่าจะรักเจอร์เก้นคล็อปมากๆก็นั่นแหละครับเจอร์เก้นคล็อปก็คืออดีตในปัจจุบันเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตก็เป็นคนมีฝีมือแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยว่าเขาเพิ่งมาแค่สองปีถึงแม้ว่าเขาจะไปทำการบ้านแบบศึกษาลิเวอร์พูลศึกษาคู่แข่งมามากแค่ไหนอ่ะบางครั้งอ่ะมันมันไม่เหมือนกับการแบบเจอกับสถานการณ์จริงอ่ะเออมันเหมือนเก่งในตำราแต่ว่าไม่เคยเจอของจริงเลยอ่ะบางทีคนเจอของจริงเลยอาจจะเก่งกว่าเพราะฉะนั้นเราควรต้องให้เวลาอาร์เนอร์สล็อตแล้วก็เชื่อเลยว่าทีมโค้ชของพวกเขาเนี่ยมองเห็นอยู่แล้วนะเหลือแค่มอง ทีม liverpool ให้แบบว่าทะลุไปจนถึงทีมอื่น ซึ่งผมเองก็ไม่ได้เป็นคนมองขาดอะไรหรอกแต่ว่านั่นแหละมันเป็นมุมมองที่รู้สึกในตอนนี้นะครับแล้วก็เชื่อว่าอาร์เนอร์สล็อตเองน่าจะพา liverpool กลับมาได้ ยังดีที่เป็นช่วงแบบต้นๆซีซั่นหน่อยนะยังยังมีโอกาสได้ลองผิดลองถูกเชื่อว่าปีนี้เนี่ยลุ้นแชมป์ก็จะจะเรียกว่าลุ้นแชมป์ก็น่าจะยากอยู่นะถ้าถ้าดูความพร้อมของทีมอื่นนะครับปีนี้ขออย่างเดียวคือทำไงก็ได้ให้อาร์เนอร์สล็อตแล้วก็ทีมเนี่ยเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ทำรูปแบบแผนการเล่นให้มันดีโอเคครับประมาณนี้ครับผมทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดวิจารณ์หรือว่าพูดตรงไหนไปที่มันแบบอาจจะแบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากให้เข้าใจเจตนาที่ที่มาพูดวันนี้เพราะว่ารัก liverpool จริงๆนะครับทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับ